เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ให้กับทีมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแนวรุกกันก่อนเลย ว่าหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเรากำลังหันมาให้ความสนใจในเวลานี้ก็คือในรายของทางไรอันวันศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ในตอนนี้ค้าแข้งอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพลีกรองของประเทศอังกฤษ ว่าเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของพวกเขาตั้งแต่เมื่อการแข่งขันในซีซั่นก่อนและมีโอกาสลงประเดิมสนามให้กับพวกเขาในนัดที่บุกไปเยือนทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก่อนที่พวกเขาจะตกชั้นไป จนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของเขาเองก็ผ่านการลงสนามให้กับทีมของทางคริสไวเดอร์ไปแล้วรวมทั้งสิ้นถึง13เกมด้วยกันและเบิกร่องทำประตูแรกในทีมชุดใหญ่ไปได้แล้วอีกด้วยในชัยชนะเหนือทางบริสตอลซิตี้2-1ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เขาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขึ้นมารั้งเป็นรองจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพอยู่ณเวลานี้มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นเรียกได้ว่ามีโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวกันเลยทีเดียว สำหรับในรายของวันนั้นเขาอยู่ในครอบครัวนักฟุตบอลอย่างแท้จริงหลังจากคุณพ่อของเขาเองอย่างทางอามันวันก็เป็นนักฟุตบอลอยู่ในลีกรองของประเทศสกอตแลนด์ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามจากผลงานอันเอกอุของวันเองในการแข่งขันระดับสโมสรก็ทำให้เจ้าตัวขึ้นไปติดทีมชาติชุดอายุไม่เกิน19ปีให้กับทางสกอตแลนด์มาแล้วที่ซึ่งเขาก็ฝากผลงานทำไปแล้ว2ประตูจนถูกดึงตัวโปรโมทขึ้นมาสู่ทีมชุดอายุไม่เกิน21ปีอีกด้วยที่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ลงสนามไปแล้วในเกมที่เผชิญหน้ากับทางทีมชาติเบลเยียมและทีมชาติคาซัคสถานชุดอายุไม่เกิน21ปีในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นั่นให้ทีมของเราหันมาจับจองเขาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วและมีการส่งทีมแมวมองไปตามประกบเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งรายงานที่พวกเขาส่งกลับมายังสโมสรนั้นก็เป็นไปในเชิงบวกอีกด้วย นั่นทำให้ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง TBR ฟุตบอลสื่อชื่อดังก็ได้ระบุเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความจริงจังในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เพื่อนำมาปลุกปั้นต่อในอะคาเดมี่ของเราต่อไปอย่างไรก็ตามนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วมันก็ยังมีอีกหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกที่ก็อยากจะได้ตัววันไปเสริมความแข็งแกร่งด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด นกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและม้าขาวอิปสวิชทาวน์ที่ต่างก็เกาะติดสถานการณ์ของนักเตะอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ถูกลดบทบาทไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้นั่นก็คือในรายของทางวัตรุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เขาถือเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีมเราสมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอย่างกลุ่มบังเหียนอยู่แต่นับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อต เจ้าตัวก็ตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของเราแต่แม้กระนั้นตัวของทางเอนโดเองก็ได้แสดงออกให้เห็นเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีทัศนคติในการเล่นดีที่สุดเลยก็ว่าได้และเจ้าตัวก็ไม่ได้ย่อท้อกับสถานการณ์ที่เขากำลังต้องเผชิญอยู่ณเวลานี้แต่ในทางตรงกันข้ามเขายังคงพยายามทำผลงานในการฝึกซ้อมให้ดีที่สุดเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ที่ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมจะทำหน้าที่ทุกอย่างตามที่ผู้จัดการทีมต้องการสั่งให้เขาทำในสนาม พรีเมียร์ลีกมันเป็นลีกที่ยากมากเลยนะเอนโดกล่าว ผมต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยกว่าที่ผมจะสามารถปรับตัวกับการลงเล่นในลีกนี้ได้แต่ในตอนนี้ผมได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูล ดังนั้นแม้แต่การฝึกซ้อมมันก็เข้มข้นมากเรามีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพมากมายอยู่ภายในทีมของเราและผมก็คิดว่าการจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้นั้นมันถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของผมด้วยเหมือนกัน เราฝึกซ้อมราวกับว่าเราลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกทุกวันและผมก็คิดว่านั่นแหละที่ช่วยทีมของเราและรวมถึงตัวของผมเองด้วยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าการเล่นเกมรับคือการแย่งบอลกลับมาและพยายามจะจัดระเบียบแดนกลางให้ดีผมคิดว่านั่นแหละคือสไตล์การเล่นของผมนะ ผมพยายามทำให้ทีมของเรามีประสิทธิภาพสูงที่สุดอยู่เสมอผมพยายามช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดีอยู่ตลอดผมคิดว่านั่นแหละมันคือจุดแข็งของตัวผมเลย หากผมได้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับผมก็ต้องทำงานสกปรกเพื่อทีมแน่นอนว่าผมมีความเข้าใจดีเกี่ยวกับการถอยลงมายืนเป็นปะการังตัวกลางด้วยเพราะเราคอยจะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดอยู่แล้ว ถ้าอยากจะเป็นผู้เล่นระดับท็อปคุณก็ต้องเล่นให้ได้ทั้งในเกมรับและเกมรุกด้วยแน่นอนว่าอย่างน้อยผมก็ต้องพยายามทำหน้าที่ในส่วนของเกมรับซึ่งเป็นภาระหน้าที่หลักของเราให้ดีเสียก่อนแต่ผมก็พยายามสร้างความแตกต่างให้เห็นอยู่เสมอ ผมพยายามจะเล่นให้แบบเรียบง่ายเข้าไว้ผมรู้ดีว่าผมเองไม่ใช่คนถนัดการสร้างสรรค์อะไรมากนะแต่ผมพยายามจะเล่นให้มันเรียบง่ายผ่านบอลไปข้างหน้าและเปลี่ยนจากการเล่นเกมรับเป็นเกมรุกให้กับทีมของเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูว่าที่ผู้เล่นใหม่ของเราที่กำลังจะย้ายเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราในการแข่งขันฤดูกาลหน้า นั่นก็คือในรายของทางจอร์จี้มามาดาชวิลีผู้รักษาประตูจอมหนึบจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียหลังจากเขาไปทำผลงานได้อย่างสุดยอดระหว่างการรับใช้ทีมชาติจอร์เจียในการแข่งขันศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมา นั่นเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่เขาเรียกได้ว่าแสดงฝีมือออกมามากที่สุดเลยก็ว่าได้ และมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอีกด้วยว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูชั้นนำของโลกกันเลยทีเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมทางลิเวอร์พูลของเราจึงมีความพยายามอย่างหนักในการจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม ก่อนสุดท้ายจะประสบความสำเร็จในการตกลงดีลกับทางบาเลนเซียได้ที่สนนราคา 30 ล้านปอนด์แต่ก็มีเงื่อนไขในข้อตกลงที่จะมีการปล่อยยืมตัวเขากลับไปสู่ถิ่นเมสตายาสเตเดียมตลอดช่วงการแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยรูปแบบสัญญายืมตัว นั่นหมายความว่ากว่าที่เราจะได้เห็นทางมามาดัชวิลี่ย้ายมาสู่ทีมของเราจริงๆ ก็จะต้องเป็นช่วงจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ไปแล้วนั่นเอง ในการแข่งขันซีซั่นนี้ตัวของมามาดัชวิลี่เองก็ได้ลงเฝ้าเสาให้กับทางบาเลนเซียไปแล้ว 17 นัดเก็บได้ 4 คลีนชีทด้วยกัน และเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดให้กับทางบาเลนเซียในฤดูกาลนี้ แม้ว่าพวกเขาจะนอนจมอยู่ใน 3 อันดับท้ายตารางมีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะต้องหนีจากการตกชั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดก็มีนักข่าวเข้าไปสอบถามทางมามาดัชวิลี่ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขายังไม่ยอมย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และต้องรอการย้ายทีมเป็นปีหน้า ซึ่งมามาดัชวิลี่ก็ตอบกลับมาแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าอาริสันครับ จากคำตอบดังกล่าวข้างต้นของมามาดัชวิลี่ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของเขาเองก็มีความคิดไม่ได้แตกต่างกันกับทางคีวินกีเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของเราเลย ว่าพวกเขาต่างก็ไม่อยากจะต้องมาเป็นตัวสำรองของใคร และการที่มันมีทางอาริสันซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก อยู่เฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์ของเราก็ทำให้การจะไปแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งจากเขานั้นเป็นไปได้ยาก เรามาลุยกันต่อเลยกับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปที่รอเราอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นี้เมื่อลิเวอร์พูลจะต้องยกพลบุกไปเยือนทาง PSV ไอโฮเฟนสำหรับการแข่งขันนัดสุดท้ายในรอบลีกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังจากในฤดูกาลนี้ทีมของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเสียเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปที่ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้น สามารถจะคว้าชัยชนะมาได้ 7 นัดรวดตลอดการลงสนาม 7 เกมแรกของเกมยุโรปในฤดูกาลนี้ นั่นหมายความว่าในตอนนี้ทีมของเรากลายมาเป็นสโมสรแรกที่ตีตั๋วการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยอัตโนมัติ จองที่ทางในรอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือรอบน็อกเอาท์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว นั่นทำให้ใครหลายๆ คนเชื่อว่าการเผชิญหน้ากับทาง PSV ในช่วงกลางสัปดาห์นี้มันเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทางโซของทางสล็อตนั้น สามารถที่จะหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามได้ และน่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับบรรดานักเตะตัวสำรองรวมถึงบรรดาตัวดาวรุ่งทั้งหลายได้ลงเล่นในเกมนัดดังกล่าว ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเช่นนั้นด้วยเมื่อทางเวอร์กิลฟันไดปะกลังกัปตันทีมของเราเป็นคนออกมาเปรยเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง การเก็บรักษาความสดของนักเตะทุกคนเอาไว้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะฟานไดค์กล่าว แม้กระทั่งตอนนี้เราก็รู้ดีว่าเรามีเกมให้ต้องลงสนามในการเผชิญหน้ากับทาง PSV ในวันพุธที่จะถึงนี้และบางทีมันน่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะในบางตำแหน่งสำหรับเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว นักเตะคนอื่นจะสามารถมีโอกาสได้ลงสัมผัสบรรยากาศการลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนี่ถือเป็นสิ่งที่ดีและเราก็ควรจะทำเช่นนั้นนักเตะทุกคนต่างก็ต้องการมันนะ นี่มันคือช่วงเวลาสำหรับพวกเขาเหล่านั้นและพวกเขาก็จะต้องคว้าโอกาสเหล่านี้เอาไว้นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญมาก ผมคิดว่าตัวของผู้จัดการทีมเราเองก็หวังจะใช้โอกาสเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทีมของเราด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเตะที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปการได้ลงเล่นเกมใหญ่ระดับนี้มันจะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์และทำให้พวกเขานำไปพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมได้ต่อไปในอนาคตอีกด้วย นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางฟานไดค์แล้วทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการคาดการณ์กันว่าในการแข่งขันกับทาง PSV นั้นเรามีโอกาสจะได้เห็นทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราเช่นเดียวกันกับทางวัตรุเอนโดที่ก็มีโอกาสจะถูกโยกถอยลงมายืนเป็นปากกลางตัวกลางในเกมนั้นเพื่อให้ทางสล็อตสามารถที่จะพักทางอิบราฮิมาโคนาเต้และเวอร์กิลฟานไดค์ในการแข่งขันเกมนี้ได้ ส่วนในแผงกองกลางมันก็มีโอกาสสูงมากที่ตัวของทางฮาวิเอนเลียตที่เพิ่งจะได้รับคำชื่นชมจากทางสล็อตมาแบบสดๆร้อนๆหลังเกมกับทางอิฟสวิชทาวน์ก็น่าจะได้หมุนเวียนลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มาฟังความคิดเห็นจากนักเตะดัชของทีมเราไปแล้วคนหนึ่งข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเรากันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าหลังมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่ระดับตำนานของทีมเราที่กุมบังเหียนมายาวนานถึง9ปีและพิสูจน์ให้เห็นถึงความสุดยอดของเขามาแล้วในหลากหลายโอกาสมาสู่ยุคใหม่ของทางอาร์เนอร์สล็อตซึ่งอาจจะเป็นผู้จัดการทีมที่ใครบางคนยังไม่รู้ถึงฝีไม้ลายมือของเขาเลยด้วยซ้ำไป นั่นจึงทำให้มันย่อมจะเกิดความสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาหมู่แฟนบอลทั้งหลายว่าลิเวอร์พูลจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือไม่อย่างไรกันแต่สุดท้ายผลงานที่สะท้อนออกมาในช่วงต้นฤดูกาลนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยว่าทีมของเราอยู่ในมือของคนที่เหมาะสมที่สุดอย่างยิ่งแล้ว ผมไม่คิดว่าบรรดาคนภายนอกจะคาดหวังอะไรจากเรามากมายเลยนะในช่วงเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลนี้เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เลยกักโปกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษในรายการ Player Tribute ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทีมของเราในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อเราทำผลงานได้อย่างสุดยอดมาก จนกระทั่งไปถึงช่วง 10 เกมสุดท้าย และท้ายที่สุดเรากลับทิ้งทุกอย่างไปด้วยมือของเราเอง เรารู้ดีว่าเราเกือบจะทำมันได้สำเร็จแล้วนะ และอันที่จริงเราก็ต้องการมันอีกแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราก็จะไปถึงฝั่งฝันอย่างที่เรามีการตั้งเป้าหมายกันเอาไว้ แต่เรากลับทำมันได้ไม่สำเร็จ ในช่วง pre-season ของซีซั่นใหม่นี้ เราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันมีนักเตะภายในทีมของเราหลายต่อหลายคนนะ ที่ยังไม่ได้กลับมาร่วมทีม เพราะพวกเขาเหล่านั้นมีภารกิจกับทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในศึกยูโร หรือในการแข่งขันโคปาอเมริกาก็ตามที แล้วเมื่อเราลงสนามในเกมนัดกระชับมิตรด้วยนักเตะที่เรามีอยู่ คุณก็จะเห็นได้ว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เราจำเป็นจะต้องปรับตัวนะ เพราะเรายังไม่มีความคุ้นเคยกับสไตล์การเล่นแบบนี้เลย แต่นั่นก็เป็นการค่อยๆ ปรับตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ช้าๆ แต่มีความมั่นใจ มีความชัวร์และมันก็แสดงให้เห็นเลยว่า ในตอนนี้เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมกับแนวทางการเล่นที่ทางสล็อตต้องการจะให้เราทำผลลัพธ์มันก็เลยออกมาอย่างที่คุณได้เห็นกันในสนามณเวลานี้นั่นแหละ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูพาดหัวข่าวใหญ่ของทางเดฟโอซีคอปในวันนี้เลย กับข่าวเกี่ยวกับทางเนย์มาร์สตาร์ดังทีมชาติบราซิล ซึ่งถือครองสถิติการเป็นนักเตะค่าตัวสูงที่สุดในโลกณปัจจุบันตอนที่เขาย้ายจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปอยู่กับทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสนนราคา 200 กับอีก 22 ล้านยูโร แม้กระนั้นหลังจากที่เจ้าตัวย้ายทีมอีกครั้งไปอยู่กับทางอัลฮิลาลด้วยสนนราคา 90 ล้านยูโร เขาก็ยังทำสถิติเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดของทางซาอุโปรลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามเส้นทางการค้าแข้งในตะวันออกกลางของทางเนย์มาร์นั้นกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อเจ้าตัวเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานตลอดช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา และนั่นก็ทำให้ทางอัลฮิลาลตัดสินใจจะโละเขาทิ้ง และดูเหมือนว่าในตอนนี้เนย์มาร์กำลังจะย้ายกลับไปอยู่กับทางซานโตสในลีกบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลอีกครั้ง ซึ่งคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดนั่นเอง ข่าวด่วนเนย์มาร์กำลังจะย้ายกลับไปอยู่ทางซานโตสในเร็วๆนี้ หลังจากข้อตกลงด้วยวาจาบรรลุกันไปได้หมดแล้วโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา การดำเนินการอย่างเป็นทางการจะตามมาในสัปดาห์หน้าสำหรับดีลขั้นสุดท้ายจากทางอัลฮิลาลและรวมไปถึงสัญญาทั้งหลายที่จะได้รับการตรวจสอบกันอีกครั้ง ในตอนนี้ทางเนย์มาร์ได้ say yes สำหรับการย้ายทีมแล้ว Here we go มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่ก็เรียกได้ว่าแทบจะยืนยันโอกาสการย้ายทีมของทางเนย์มาร์แล้ว แต่สิ่งที่มันจะส่งผลกระทบโดยตรงมากับทีมของเรา ก็เป็นไปอย่างที่ทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์ได้ชี้ชัดลงมาเลยว่า หากทางเนย์มาร์ได้ย้ายออกจากทางอัลฮิลาลไปจริง พวกเขาก็จะเฟ้นหานักเตะซูเปอร์สตาร์ดังรายใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อทดแทนกันต่อไป ซึ่งหนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับพวกเขาอยู่ณเวลานี้ก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากนี้คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่พวกเขาอยากจะได้ตัวไปเสริมทัพมากที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นควันหลงของสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนัดล่าสุดที่ทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ไล่ถล่มเอาชนะทางอิปสวิชทาวน์มาได้4-1 หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากในการแข่งขันเกมนี้ก็คือตัวของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากเขาก็จัดเป็นหนึ่งแอสซิสต์ให้กับประตูปิดกล่องของทางโคดี้กักโปจากลูกที่เขาตั้งป้อมเปิดบอลโค้งๆไปที่จุดนัดพบก่อนที่ทางเพื่อนร่วมทีมจะโขกทำประตูปิดท้ายให้กับทีมของเราได้สำเร็จ นั่นทำให้ทางทรอยดีนี่อดีตศูนย์หน้าของทางแตงอารวาสวัตฟอร์ดที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทาง BBC Sport สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษมีการชี้ชัดลงมาเลยว่านี่แหละคือฟอร์มการเล่นที่เขาอยากจะเห็นสำหรับตัวของทางเทรนต์และหากเจ้าตัวยังทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปเขาเองยินดีจะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเข้าไปชมเกมในสนามเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณจะได้ยินผมออกมาพูดอะไรในลักษณะนี้และบางทีมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยดีนี่กล่าว ผมได้เข้าชมเกมอยู่ในสนามในการแข่งขันนัดนั้นและผมก็ยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อเข้าชมเกมแบบนี้ การจ่ายบอลของทางเทรนต์นั้นสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลระยะสั้นการจ่ายบอลระยะยาวความฟิตของเขาและรวมไปถึงการเล่นเกมรับเช่นเดียวกับการเติมขึ้นไปช่วยเกมรุก เขามียิงจังหวะชนคานเป็นหนึ่งลูกนะและผมก็คิดว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากบางทีผมอยากจะยกให้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้วเราจะมาดูประเด็นเกี่ยวข้องกับอนาคตของเขากันบ้าง มาปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงไม่ถึง6เดือนแล้วซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เท่านั้น นั่นทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา พวกเขามีการดำเนินการติดต่อทาบทามอย่างเป็นทางการเข้ามาแล้วด้วยซ้ำไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ก็ถูกทางลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธกลับไปเพราะเราไม่อยากจะปล่อยตัวเขาออกไปกลางซีซั่นนั่นอาจจะทำให้มันส่งผลกระทบถึงเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเราได้ แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลเลโวสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศสเปนก็มีการออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้เรอัลมาดริดมั่นใจว่าดีลการคว้าตัวทางเทรนต์นั้นบรรลุไปแล้วถึง 98% และมันก็มีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นเขาย้ายทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าขึ้นมาเลยก็คือการที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เองก็มีการโพสต์เรื่องดังกล่าวลงในหน้า Facebook ของเขาซึ่งเป็นการยืนยันเลยว่าข่าวที่ออกมาดังกล่าวข้างต้นนั้นน่าจะมีมูลความจริงไม่มากก็น้อย แหล่งข่าวจากภายในสโมสรเรอัลมาดริดเองมองว่าดีลของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 98% สำหรับการย้ายทีมของเขาในช่วงเดือนกรกฎาคม ทางเลเลโวเป็นคนรายงานออกมา จากนั้นตัวของทางโรมาโน่ก็มีการใส่อีโมจิเป็นรูปจับตาสองข้างเอาไว้ เพื่อให้เราคอยติดตามดูดีลนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด เมื่อเราได้เห็นตัวของทางโรมาโน่เองออกมาโพสต์ในลักษณะนี้ มันอาจจะทำให้บรรดาแฟนบอลของลิเวอร์พูลต้องทำใจเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราอาจจะต้องเสียตัวของทางเทรนต์ไปอย่างที่หลายๆคนคาดคิดล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้วนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ